Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยา คือเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ คืออยากจะบอกว่าไม่สามารถ move on ไปจาก บราปิดจุก Bloomboom ได้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้เราลองใช้แบบที่มันเป็นแบบซิลิโคนปิดจุกอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ลองใช้เมื่อวานยังไม่เก็บเลย รู้สึกแบบประทับใจมาก แล้วออยจะแบบขึ้นคลิปให้ดูนะคะว่าระหว่างที่แบบใช้ไปและใช้ไประหว่างวันกี่ชั่วโมงสภาพนางเป็นยังไง
วันแรกนะคะออยจะทดลองใส่ตัวบราปิดจุกก่อนค่ะ แล้วก็แกะออกมาจากกล่องนะคะ เอาพลาสติกที่เขาหุ้มออกนะคะ แล้วก็ใส่แนบเนื้อชิดไปกับหน้าอกนะคะ ค่อยๆใส่ทีละข้างนะคะ พอแบบว่าเอาซิลิโคนประกบหน้าอกเข้าไปแล้วเราก็ลูบนะคะ เพื่อให้ซิลิโคนเขาแนบชิดไปกับเนื้อหน้าอกของเราค่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็นั่นแหละค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะคะ แล้วก็เอามือลูบคลำที่หน้าอกนะคะ เพื่อให้ซิลิโคนมันแนบเข้าไปกับเนื้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่หัวลำโพงค่ะ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปอยุธยากันค่ะ สภาพบนรถไฟก็คือแดดจ้ามากแม่ร้อนมากนะคะ พอถึงอยุธยาเสร็จก็เอากระเป๋าเก็บที่โรงแรมค่ะ ตรวจเช็คนิดนึงนะคะว่าซิลิโคนยังอยู่ไหมเสร็จแล้วเราก็ไปทริปล่องเรือค่ะ ทริปล่องเรือวันนี้นะคะ ออยจะไปไหว้พระค่ะ สภาพอากาศในวัดก็คือค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ ในยามบ่าย ไหว้พระขอพรแป๊บหนึ่งค่ะ ส่วนซิลิโคนก็ยังติดปกตินะคะ คือแบบเราสามารถทำ activity ต่างๆ กลางแจ้งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินจะเหินก็คือซิลิโคนยังอยู่นะ ใส่เช้ายันเย็นค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ แล้วเรามาเช็คกันว่าประมาณ4 ทุ่มค่ะ ออยถ่ายไว้ประมาณ4 ทุ่มนะคะ สภาพซิลิโคนก็คือมันก็ยังแนบชิดติดหน้าอกอยู่เลยค่ะ อยากจะบอกว่าเหงื่อไหลแค่ไหนซิลิโคนก็ยังเอาอยู่ค่ะ
ส่วนวันนี้เราจะมาทดลองใช้ตัวนี้ต่อ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบบราซิลิโคนนะคะ ไม่ใช่ปิดจุกอย่างนี้นะคะ อันนี้ออยลองใช้เมื่อวานมันเป็นซิลิโคนแค่ปิดจุกเฉยๆ พอเราใช้แล้วถ้าน้องไม่สกปรกแล้วก็ ซับแบบ สิ่งสกปรกออกนิดนึงแล้วเราก็ปิดพลาสติกแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เก็บน้องไว้ได้เลย แล้วส่วนอันนี้ออยยังไม่เคยใช้เลย เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ดูแล้วตอนเย็นแล้วเรามาดูกันว่า ระหว่างที่เป็นบรา แบบนี้นะคะ เป็นบรา ปิดจุกแบบนี้กับเป็นซิลิโคนปิดจุกแบบนี้แบบไหนเขาจะใช้ดีกว่ากันนะ เรามาแกะออกจากกล่องพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้ พอแกะออกมาเขาก็จะมีน้องอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีวิธีใช้นะคะเขาให้วิธีใช้มา เขาจะบอกแบบวิธีใช้มา แล้วก็ เดี๋ยวนะ ซิลิโคนนี้เป็นซิลิโคนบราเกรด A ที่คุณหมอเขาใช้กันในคลินิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่พร้อมๆกันนะ อันนี้คือครั้งแรก เราต้องถอดเกาะออกก่อน น้องเขาเกาะอยู่แบบนี้นะคะ บิดมาข้างหลัง แล้วก็เอาน้องออก มันจะเหมือนเป็นตัวล็อก พลาสติกออก กาวของเขามันจะมีแบบความแบบหนึบมากนะ มันจะมีแบบถ้าเอานิ้วแตะแบบมันจะแบบมีความหนึบมาก หลังจากที่ใส่ตัวบราซิลิโคนบราปิดจุกเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ตอนนี้มีความรู้สึกแบบว่ามันกระชับมันแน่น มันแน่นกว่า มันให้ความมั่นใจ มันให้ความมั่นใจมากกว่าตัวปิดจุกซิลิโคนตัวนี้ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า พื้นที่กาวที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีตัวเกาะตัวล็อกเพื่อจะล็อกไม่ให้ตัวบรานั้นมันหลุดออกจากหน้าอกเรา แต่ว่า 2 อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวคือมันใช้งานในรูปแบบที่ต่างกัน มันเหมาะกับชุดแต่ละชุดไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพอถึงแบบตอนเย็นแล้ว สภาพบรามันยังจะเกาะติดหน้าอกเราไหมนะคะ โอเค เราลองมาดูกันตอนเย็นนะจ๊ะ
Yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's Rush. Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
เอาละค่ะ แล้วเราก็เจอกันในช่วงที่แบบว่าท้ายคลิปแล้วนะคะ คือต้นคลิปอยู่อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ แล้วท้ายคลิปตอนจบคลิปก็ย้ายอีกโรงแรมใหม่นะคะ แชร์ประสบการณ์ที่เราใช้ Bloomboom นะคะว่าคือตอนนี้เมื่อเช้านี้คือออยใส่ตัวที่เป็นบราอกชิดเนาะ ก็คือเป็นตัวนี้เนาะเป็นบราอกชิดเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า นางก็ยังคงอยู่ดีนะคะ ไม่ได้แบบว่า มีการหลุดร่วงออกจากหน้าอกเราไปไหนนะคะ ก็คือแบบว่าถามว่าช่วงระหว่างวันนะคะ มีการแบบว่าเช็คจับอย่างนี้ไหมอะยอมรับว่ามีการแบบเช็คว่าเฮ้ยมันยังเกาะหน้าอกเราอยู่ไหมนะคะ มันยังแบบว่าอยู่ในสภาพที่แบบว่า พร้อมที่จะใช้ชีวิตประจำวันไหมคะ อันนี้ก็คือแบบนางสภาพนางก็ยังอยู่เหมือนเดิม คือออยไม่มั่นใจว่าด้วยความที่บรานางนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า ตัวปิดจุกนะคะ ออยไม่มั่นใจว่าด้วยขนาดที่มันต่างกันหรือเปล่า คือความที่แบบว่า สร้างความมั่นใจนะคะ สร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะอยู่กับหน้าอกเราแน่นอนเนี่ย ออยแบบเทใจให้ ตัว บราอกชิดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบตัวบราอกชิดนะคะ ตัวนี้มากกว่าตัวบราปิดจุกนะ แต่ถามว่า เราเลือกอันใดอันหนึ่งได้ไหมออยบอกเลยว่าออยไม่สามารถเลือกได้ ออยไม่สามารถเลือกได้ว่า อันนี้จะเป็นลูกรัก หรือว่าตัวปิดจุกนี้จะเป็นลูกรัก คือบอกได้คำเดียวว่าแบบว่ามันขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่เราใส่ มันขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่เราใส่บอกตรงๆเลยว่า มันขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่เราจะเลือกใส่นะคะ ถ้าเราจะใช้ตัว ปิดจุก ตัวนี้เนาะมันก็จะเหมาะมากสำหรับที่แบบเราใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดบิกินี่นะคะ เพราะว่า ด้วยขนาดของเขามันจะเหมาะปิดจุกพอดีนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าที่แบบว่าเน้นโชว์หน้าอกแล้วมีโชว์ตรงส่วนนี้นะ ตัวปิดจุกตัวนี้มันจะเหมาะมากกว่า ส่วนตัวนี้นะคะ มันก็จะเหมาะกับเสื้อผ้าแบบอารมณ์ประมาณนี้ โชว์ประมาณนี้ แล้วก็เกาะอกออกงานกลางคืนนะคะ หรือว่าอาจจะใส่กับเสื้อผ้าพวกเสื้อกล้ามนะคะ หรือจะเป็นแบบพวกเสื้อครอปนะคะ อันนี้กับเกาะอก อันนี้คือแบบตอบโจทย์เลย ส่วนอันนี้มันจะแบบว่า เวลาใส่อะฟีลลิ่งมันจะมีความมั่นใจ มีความกระชับ มีความที่แบบว่าไม่ได้วิตกกังวล ว่าแบบบรามันจะหลุดออกจากหน้าอกนะคะ ส่วนอันนี้คือเอาความรู้สึกนะ ไม่ใช่ว่าการใช้งานนะ ความรู้สึกมันหน่อยว่า เต้าเราอ่ะมันเป็นอิสระมากเกินไปแล้วอาจจะทำให้ผู้หญิงบางคนที่แบบไม่ชินกับการที่จะเอาใช้ จุกปิดแบบนี้นะคะ แบบมันก็แบบเฮ้ยแบบไม่มั่นใจรู้สึกแบบภาวะพะวงอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามันจะหลุดไหมว่ามันจะหลุดไหมแต่เชื่อเถอะว่ามันไม่หลุดนะคะ ก็คือแบบว่า คือวันนี้ร้อนมากทุกคนมันก็ยังไม่หลุดอ่ะเมื่อวานอ่ะก็คือแบบว่าคลิปในคลิปเนาะในคลิปก็คือแบบอะไรอ่ะ แบบก็คือแบบร้อนมากแต่ว่าตัวปิดจุกตัวนี้ก็เอาอยู่ ส่วนวันนี้ออยใส่เสื้อผ้าแบบนี้เนาะมันไม่ได้โชว์ส่วนท้องตรงนี้เนาะ ไอตัวเนี้ยก็เอาอยู่นะคะ อยากจะบอกว่า ลูกรักทั้งสองคน ลูกรักเลย ลูกรักทั้งสองคนเลยไม่สามารถจะ เลือกตัวอกชิดหรือตัวบาปิดจุกได้นะคะ ไม่สามารถเลือกได้จริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่แอปส้มนะคะ หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google หรือออยจะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะคะ เป็นลิงก์ที่แบบว่าเป็นลิงก์ของเขาโดยตรงนะคะ ก็คือแบบสอบถามทางแบรนด์ได้ทาง Instagram นะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าแบบเอ้ยเราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเงี้ย ส่วนออยนะคะก็สามารถแชร์ประสบการณ์กับตอบคำถามได้เท่าที่แบบว่าตัวเองมีประสบการณ์สวมใส่นะคะ ว่าเฮ้ยแบบใส่แล้ว feeling เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงมันยึดเกาะติดแน่นไหมแต่ถ้าใครก็อยากรู้เพิ่มเติมก็คือออยแนะนำให้ถามทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขามากกว่านะคะ อันนี้นะเราซื้อมาจากแอปส้มนะคะ ก็ไปหาซื้อได้เลยนะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวออยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เป็นแบบเป็น IG ของ แบรนด์ผลิตภัณฑ์ของซิลิโคนปิดจุกอันนี้นะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ